สวัสดีครับ ผมนายธีรวัฒน์คำห้อมอยู่ชั้นปวชสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัชสิทธิ์จิรธนานันท์อยู่ระดับชั้นปวชชั้นปีที่สามครับ
สวัสดีครับ ผมนายนฤบดินทร์ มุกจิต อยู่ระดับชั้นปวชปีที่สามครับ เป็นตัวแทนของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีแผนกช่างไฟฟ้า วันนี้ขอนำเสนอโครงงานเรื่องตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านทางไลน์ครับ
ที่มาและความสำคัญ สร้างระบบที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งานในอาคารบ้านเรือน หรือสถานที่ต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาการแจ้งเตือนเทคโนโลยีของไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งาน และการศึกษาแบบจดหมายแจ้งเตือนอัจฉริยะ ทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์ไปยังผู้ใช้งาน อุปกรณ์ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ อี เอส พี แปดสองหกหก เซนเซอร์อินฟราเรด ชุดอินเวอร์เตอร์ แบตเตอรี่ และแผงโซลาร์เซลล์
ขั้นตอนการทำงาน เมื่อมีจดหมายเข้าตู้ไปรษณีย์ เซ็นเซอร์จะตรวจจับจดหมายที่เข้ามาในตู้ เซ็นเซอร์จะทำการส่งข้อความผ่านไลน์
ข้อเสียครับเซนเซอร์อาจตรวจจับผิดพลาดได้หากมีสิ่งของเข้ามาในตู้ไปรษณีย์ครับ
ข้อแนะนำ ถ้ามีงบประมาณที่เพียงพอ จะสามารถมีประสิทธิภาพที่แข็งแรง และเพิ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดต่างๆ เข้าตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ ขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่อง ตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านไลน์ พวกผมขอขอบคุณครับ